ครับสวัสดีครับพบกับผมโอชนะจนนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้นำวัตถุมงคล อีกหนึ่งรุ่นของครูบาอาจารย์ก็คือหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับมาให้ เพื่อนๆสมาชิกได้รับชม นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นรุ่นอีกหนึ่งรุ่นที่ มีความสวยงามแล้วก็มีความพิเศษในด้านการจัดสร้างและก็พระคาถาที่หลวงปู่ นำมาลงหลังเหรียญให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ใช้กันเนี่ยถือว่ามีความพิเศษเป็นอย่างมาก นะครับ เหรียญที่ว่านั้นก็คือเหรียญรูปไข่รุ่นเมตตานะครับ นะครับลักษณะก็มีความสวยงาม นะครับ การแกะเนี่ยแกะเป็นรูปหลวงปู่ นะครับครึ่งองค์นะครับ ใบหน้าเนี่ยแกะได้มีความชัดเจนและก็มีความสวยงามสมจริงนะครับ ใบหน้านี่เหมือนกับหลวงปู่ท่านกำลังยิ้มนะครับสายตาของท่านเนี่ย เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาที่กำลังจ้องมองศิษย์ นะครับ การแกะนี่ก็มีความสวยงามและก็สมจริงตรงบริเวณริ้วจีวรแล้วก็กล้ามเนื้อต่างๆนะครับบนใบหน้าของหลวงปู่นะครับเส้นเกศามีความชัดเจนสวยงาม ครบถ้วนนะครับ ด้านบนในแกะคำว่าเมตตานะครับตามชื่อรุ่นนะครับ ฟอนต์ตัวอักษรก็มีความ คมชัดเป็นแท่งสวยงามนะครับแล้วก็มีความอ่อนช้อย ตรงไหล่ ตอก รันนัมเบอร์ นะครับ เป็นลักษณะของการตอกตรงสังคติเนี่ยมีโค้ด หนึ่งตัวนะครับเป็นโค้ดคำว่าศิลานะครับ ต้องใช้กล้องนะครับถึงจะมองเห็นนะครับ ครับ เป็นโค้ดที่มีลักษณะ คม นะครับแต่ไม่คมมากนะครับมีความคมมีความบางเล็กๆต้องใช้กล้องส่องนะครับถึงจะเห็นชัดเจนนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับแกะเป็นรูปลายกระหนกรองรับ บริเวณเหรียญ ซึ่ง แกะได้อย่างลงตัวสวยงามเป็นอย่างมาก นะครับ ผิวเนี่ยเป็นทองแดงผิวไฟ นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญรุ่นนี้เลยนะครับมีความสวยงามนะครับผิวลุ้งๆนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับที่บอกว่ามีความพิเศษ ก็คือหลังเหรียญรุ่นนี้นะครับหลวงปู่ท่านเมตตา นำยันสัพพวิชาพระหุลมานก็คือยันหนุมานของหลวงปู่นะครับซึ่งใน ผ้ายันรวมสัพพวิชาเนี่ยท่านจะมียันองคต หนึ่งยันแล้วก็ยันหนุมานอีกหนึ่งยันซึ่งยันหนุมานของหลวงปู่เนี่ย มีความแปลกพิสดารไม่เหมือนหนุมานสำนักใดๆ ก็คือบริเวณขดหางเนี่ย มีเจ็ดขดนะครับแล้วก็มีพระคาถาที่ลงไว้ นะครับพระคาถาเนี่ยลงไว้เป็นลักษณะตัวขอมอีสาน นะครับซึ่งมีความ พิสดารไม่เหมือนใครนะครับซึ่งการจัดสร้างหนุมานในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคณาจารย์หลายๆท่าน สร้างนะครับแล้วก็มีความเข้มขลังอย่างเช่นหลวงพ่อสุนวัดสลากุล หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ นะครับหลวงปู่หมุนแห่งวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนี่ก็มีการจัดสร้างหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับก็มีการจัดสร้างเช่นกัน แต่ถ้าพูดถึงหนุมานที่มีความพิสดารและไม่เหมือนใครในภาคอีสานนี่ก็ต้องเป็นหนุมานของหลวงปู่นะครับซึ่งแม้กระทั่งชื่อเรียกนะครับ ท่านท่านเรียกว่าพระหุลมาน นะครับไปดูรายละเอียดของด้านหลังเหรียญกันเลยนะครับหลังเหรียญเนี่ย แกะคำว่าหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ตัวอักษรฟอนต์หนังสือเนี่ยมีความสวยงามชัดเจนและก็มีขนาดใหญ่เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ส่วนด้านล่างแกะคำว่าวัดโพสีสะอาดอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับพศสองห้าหกสี่นะครับระบุปีการจัดสร้างชัดเจน นะครับยันหนุมานของหลวงปู่นะครับ เป็นลักษณะหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนมือนี่ถือพระขัน นะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยลงพระคาถา ซึ่งพระคาถาเนี่ยใช้ลงไว้รอบตัวของหนุมานเนี่ยนะครับ พระคาถาที่ลงเป็นพระคาถาโบราณซึ่งคณาจารย์เก่าๆนิยมใช้ลงในเครื่องราง ประเภทตะกรุดนะครับหลายคณาจารย์อย่างเช่นหลวง พ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยก็มีการใช้พระคาถาบทนี้นะครับ แล้วหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกท่านก็นิยมใช้เช่นกัน หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระเนี่ย ท่านใช้พระคาถาบทนี้เนี่ยลงในเครื่องราง ของท่านที่เรียกว่าดำดื้อแดงเจนะครับ ซึ่งชื่อเรียกก็จะเรียกพระคาถาบทนี้ไปต่างๆแล้วแต่ครูบาอาจารย์ยุคเก่าๆนะครับท่านจะเรียกตามสายของท่านนะครับ ซึ่งเนื่องจากว่าเป็นพระคาถาที่มีคณาจารย์หลายท่านนิยมนำไปใช้ก็ชื่อเรียกก็มีหลายชื่อ เช่นพระคาถามหาธมึน หรือว่าพระคาถาชาตรีพระคาถาหินเบา คาถาสังบาลเพชรพระพุทธเจ้าสังวานเพชรพระอิศวรพระคาถาดำดื้อ นะครับก็เรียกกันได้หลายชื่อนะครับพระคาถาบทนี้เนี่ยจะเด่นทางด้าน ชาตรีนะครับชาตรีกับคงกระพันเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน นะครับ อย่างเช่นคงกระพันเนี่ยจะยิงไม่เข้า นะครับ แต่ชาตรีเนี่ยจะผ่อนหนักให้เป็นเบาหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพระคาถาหินเบา นะครับพระคาถาตีไม่แตกนะครับอย่างเช่นโดนระเบิดเนี่ยจะไม่เป็นอะไร นะครับโดนค้อน โดนหิน จะป้องกันทางด้านผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับซึ่งเป็นขั้นสูงขึ้นไป จากคงกระพันอีกทีหนึ่งนะครับ ไปชมกันนะครับพระคาถาที่ด้านบนนะครับ วรรคแรกนะครับ ท่านลงไว้ว่ากาลมัทะ นะครับ ซึ่งยันหนุมานเนี่ยมีรายละเอียดต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับเลยต้องใช้กล้องนะครับในการส่อง ถึงจะเห็นความชัดเจนนะครับ นี่นะครับกาลมัทะ นะครับแล้วก็จะมียันตัวนะนะครับลักษณะตัวนะตัวนี้นะครับคล้ายกันกับณทรงแผ่นดิน และก็ณอีกอย่างหนึ่งที่ หลวงพ่อน้อย แห่งวัดธรรมศาลานะครับท่าน ลงไว้หลังเหรียญ หล่อหน้าเสือของท่านนะครับซึ่งมีความเข้มขลังเป็นอย่างมากนะครับ นะครับยันนะนะครับ ยันตัวนะตัวนี้เนี่ย มีความคล้ายคลึงกับณทรงแผ่นดินแล้วก็ยันนะที่หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา ท่านได้ นำลงไว้หลังเหรียญ หล่อหน้าเสือของท่านนะครับซึ่งมีความเข้มขลังเป็นอย่างมากนะครับ พระคาถาบทต่อมานะครับลงไว้ว่ากิริมิธิ นะครับถัดมาก็จะลงไปว่า กึลึมือทึ นะครับ ส่วนพระคาถาตรงขดหางเนี่ยบางตัวเนี่ยถอดไว้ไม่ติดนะครับแต่ผมสันนิษฐานไว้ว่าลงไว้ว่ากาลมัทะ นะครับแล้วก็มีคำว่ามะอะอุ นะครับ ส่วนด้านล่างหนุมานนะครับลงไว้ว่า พระหุลมานนะครับตามชื่อที่หลวงปู่เรียกยัน ชุดนี้นะครับ ด้านล่างลงมาถัดลงมาลงไว้ว่าเกเรเมเท ครับส่วนด้านซ้ายของหนุมานลงไว้ว่า ปุลุมุทุ นะครับ ส่วนด้านบนนั้นก็จะเป็นดาวเป็นเดือนนะครับหนุมานเอาเป็นดาวเป็นเดือน ส่วนด้านข้างนะครับสีข้างของหนุมานนะครับสังเกตดูนะครับเกจิคณาจารย์หลายท่านจะนิยมลงเลขสิบสองแล้วก็ยี่สิบเอ็ดซึ่งเป็นกำลังของหนุมานนะครับสิบสองเนี่ยหมายถึงคุณของบิดาคุณของมารดานะครับ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยหมายถึงคุณของบิดา นะครับ แต่อีกในหนึ่งนะครับสำหรับการปลุกเสก ยัน นะครับต่างๆที่มีลักษณะเป็นรูปสัตว์หรือว่ารูปคนหรือว่ารูปยักษ์รูปลิงแบบนี้ครับ การลงเนี่ยก็จะมีความพิเศษอย่างหนึ่ง ก็คือจะต้อง ตั้งธาตุทั้งสี่แล้วก็ใส่อาการเข้าไปสามสิบสองอาการ ให้มีอวัยวะครบครับถึงจะมีตัวมีตนมีอิทธิฤทธิ์ได้ นะครับ ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยอาการนะครับ อวัยวะต่างๆเนี่ยจะมีทั้งหมดสามสิบสามนะครับเหมือนกันกับยันหนุมานนะครับที่หลวงปู่ ลงไว้ว่า ลงเลขสิบสองกับยี่สิบเอ็ดไว้นะครับรวมกันจะเป็นสามสิบสาม ก็คือ ครูบาอาจารย์นะครับที่ท่านร่ำเรียน กรรมฐาน ในการพิจารณาธาตุพิจารณาสังขารเนี่ยครับ อาการของคนเราเนี่ยครับ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยมีสามสิบสาม แต่ท่านนะครับ นับรวม อาการที่สามสิบสองกับสามสิบสามเข้าด้วยกันก็คือมัทเกกับมัทลุงคังนะครับเข้าด้วยกันมัทเกเนี่ยก็คือ กระดูกส่วนของกระหม่อมหรือกระโหลกนั่นเองนะครับส่วนมัทลุงคังก็คือเยื่อในสมองนะครับหรือสมองนั่นเองนะครับท่านรวมไว้เข้าด้วยกัน นะครับ เพราะฉะนั้น เพราะเหตุนั้น อวัยวะของคนเราถึงมีสามสิบสองนะครับที่เรียกกันติดปากว่าอาการสามสิบสองอาการสามสิบสอง นะครับที่มาจริงเดิมทีเนี่ยก็คือมีสามสิบสามนะครับ ซึ่งนี่เป็นส่วนที่สำคัญนะครับในการปลูกเสก ยันหรือว่าปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆที่ต้องใช้อาการสามสิบสองแล้วก็มีการตั้งธาตุนะครับ ส่วนยันหนุมานเนี่ยครับความเชื่อในการบูชาหนุมานเนี่ยก็คือ มีพุทธคุณรอบด้านนะครับไม่ว่าจะเป็น แคล้วคลาดคงกระพัน นะครับเมตตาชาตรีหากินเก่ง นะครับมีความคล่องแคล่วว่องไวนะครับตายไม่เป็นนะครับเนื่องจากหนุมาน เป็นลูกของพระพายครับ เมื่อไหร่ที่หนุมานตายแล้วก็จะมีลมพัดผ่านหนุมานก็จะฟื้น ตัวฟื้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งนะครับซึ่งมีความพิเศษเป็นอย่างมากนะครับ อย่างในวรรณคดีเนี่ย หนุมานเนี่ยก็จะมีเมียหลาย คนนะครับซึ่งถือว่ามี เสน่ห์อยู่ในตัว นะครับสำหรับหนุมานนะครับแล้วก็มีความเจ้าชู้ ไม่น้อยหน้าใครนะครับ ให้ดูความสวยงามนะครับบางเหรียญเนี่ยเหมือนกันกับหนุมานเนี่ยอยู่บนท้องฟ้าหรือว่าอยู่บนทางช้างเผือกอยู่บนจักรวาลเนี่ยนะครับอย่างเช่นเหรียญนี้นะครับมีผิวลุ้ง ทั้งสีม่วงสี ทองสีอะไรรอบเหรียญเนี่ยนะครับเป็นเสน่ห์อย่างยิ่งนะครับ ดูดูดูนะครับเพื่อนๆครับ ดูนะครับมีความ สวยงามเป็นเอกลักษณ์อยู่ในตัว นะครับ ชมด้านหน้านะครับ และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็คือ ทุกเหรียญนะครับหลวงปู่ จะสั่งให้นำว่านโพง นะครับมาทาไว้หลังเหรียญทุกๆเหรียญนะครับ นะครับซึ่ง ว่านโพงนะครับน้ำมันว่านโพงเนี่ยก็จะมีคุณ วิเศษในหลายด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเมตตามหาเสน่ห์ แล้วก็คงกระพันชาตรี นะครับ